ยูทูบเบอร์จอมแฉปล่อยภาพมาอีก ภาพคิมซูยอนกับคิมแซรน สมัยรักยังหวาน หลุดอีกภาพสมัยยังหวาน คิมซูยอนและคิมแซรน เที่ยวสกีรีสอร์ทด้วยกันเมื่อปี สองพันสิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมา มีการปล่อยภาพเพิ่มเติมของนักแสดงหนุ่มคิมซูยอน และนักแสดงสาวคิมแซรนออกมาอีกระลอก สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆทั่วโลก โดยภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นไปเที่ยวพักผ่อนที่สกีรีสอร์ทด้วยกันเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งในขณะนั้นคิมแซรนมีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น ในภาพที่ถูกปล่อยออกมาทั้งคู่สวมแว่นตากันลมสำหรับเล่นสกีชุดสกีและหน้ากากอนามัย พวกเขายังถ่ายรูปโพลารอยด์ร่วมกันอีกด้วย แม้ว่าคิมซูยอนจะปิดบังใบหน้า แต่คิมเซรนนั้นถอดหน้ากากออกมาเพื่อถ่ายรูปร่วมกันอย่างเป็นกันเอง ดูเหมือนว่าพวกเขาใช้เวลาพักผ่อนอย่างสบายๆห่างจากผู้คน นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายของคิมเซรอนนอนหลับบนสิ่งที่ถูกอ้างว่าเป็นเตียงของคิมซูยอน ถูกปล่อยออกมาด้วย แม้ว่าจะไม่มีการระบุว่าพวกเขารู้ได้อย่างไร แต่กาโรเซโรอ้างว่าหมอนนั้นเหมือนกับหมอนที่คิมซูยอนใช้ที่บ้านทุกประการก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันคิมซูยอนได้จัดงานแถลงข่าวเพื่อปฏิเสธข่าวลือเรื่องการออกเดทกับคิมไซรนในขณะที่เธอยังเป็นผู้เยาว์ อย่างไรก็ตามภาพถ่ายที่ถูกปล่อยออกมาใหม่นี้สร้างความสงสัย และตั้งคำถามให้กับแฟนๆได้เป็นอย่างมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ อย่างไรก็ตามเรื่องราวความสัมพันธ์ของคิมซูยอนและคิมเซรนยังคงประเด็นร้อนที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆทั่วโลก และยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรค่ะ แต่ที่แน่ๆดูเหมือนจะไม่จบกันง่ายๆ เพราะภาพถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆ อย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปและแน่นอนทีเดียวเรื่องไหนที่โซเชียลอยากจะรู้ไม่นานก็คงได้รู้กันนะคะ ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ